โง่ฮ่าเฮ้ยทำไมไม่เอาซิกมามาให้กูวะโหแย่ว่ะ
โง่ค่ะ อ่ะได้
No
เฮ้ยไม่ทันละ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน ไม่รู้อะมันบอกแล้ว
กลับมา
มันบอกแล้ว
เออไปดิ
รีวิว consequence เจ
ไปดิเรื่องมึงไม่สนละ
ดูดิต้องดูน้อยใจดีอะ
ไปดิไปเลย
<laughs> อะไรไม่เอาอะไรนะอะไรมานะ
มันไม่เอาซิกมันบอกให้เอาซิกมามา
ซิกมา เอามากันให้กูอะ
ให้ซิกมาด่านนี้โคตร
นี่ไงกันให้แล้วเจ
top form
เป็นไงบ้างมิดยัง อุ้ยกันไม่มิดได้ดิ
อุ้ยแม่นเกิน
มีทนายมีทนาย
ผสมมาสมมาเสมา
อุ้ย
ไหนอะ
ตรงขวาตรงพุ่มไม้อะ
ทำอะไรดี
บนหัวเจ
ทำอะไรดีเจยิงหมดแล้ว
ปาน้ำมันปาน้ำมันมาปั๊ม
<laughs>
หนึ่ง
อุ้ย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 
ซ้าย
อืมมีชุบเจ ชุบวิโด
อืม
ลงมาแล้วทางขวาลูกคอยปิงวิโดแล้วกันเป็นติวิโดปาน้ำมันทางซอก
อุ้ยเกือบ
เฮ้ยแมวจะปีนคอมกูแล้ว โบโบอย่าปีนคอมพี่
หนึ่ง
บัตเทอร์แมน บัตเทอร์แมนกัด Wi-Fi กูด้วยโอเค
เฮ้ยกูหนึ่งว่ะ
เฮ้ยกูทำอะไรวะเนี่ยกดผิด เฮ้ย
วันหนึ่ง แมวกัดเราเตอร์
อุ้ยโดนดิฟเลย
แมวเหรอ
แมว
Healing you
เลยเดินว่อนเลย
สูๆนะคะ
โบ้ โบเข้ามาโบเดินว่อนเดือดตูดเลย ป่าไม่โดนแม่ง
วิดีโออยู่ข้างบนนะ ยิงกำแพงให้มันแตกไปดิ
ได้พี่ ชาวมงกาว ชาวมงกาวลงมาแล้วอยู่ข้างซ้ายซ้ายล่างครับพี่
ตาย อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอากูคืน
ล่างครับพี่อุ้ย กูน่าจะเซฟออก
เพื่อนมีต้นไม้อะ
โอ้แย่แล้วโดนมันสวนโอ้
มาร้องแล้วแมวร้องแล้วแมวคลั่ง
ว่าแล้วมันแบบอึดอัดยังไงไม่รู้
อืม
โอเค
แมวคลั่งบัตเตอร์
ครับ
เจาะเทอราปีปะ
เอาดิ
เจาะซูเพรมาซี่กูต้องโดดวิดีโอโดดเอ็นจี
อืม
เออก็ได้หมดอะเล่นไปก่อน ขอบแทงอะไรก็ได้มันแล้วแต่มึงเห็นนะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันกูก็บอกไม่ได้อะ
เอ๊ะ ถึงไม่ต้องโดดวิดีโอก็ได้มั้งเดี๋ยวเจ๊ก็ดิฟมันเอง
แม่
นี่
โดนไปแล้วดิ
โอ
ดี้
ฮิวไม่ถึงอ่ะ
ไม่ใช่ต้องรอบินวิดีโอดีกว่า เอากันไม่วันโบรกันไม่วัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโล
ซิกมาอยู่กับ
ชุบดิชุบดิชุบชุบดิชุบดิ
กูโโดนละ ไอ้เชี่ย
เฮ้ยขอโอ้โหกลางอากาศอันติเมอร์ซี่
ส่งไม่ดีแล้ว
อ๋อข้างหลังติดนี่หว่าเหี้ยกูโดดไกลเกิน
วิดีโอเอามัน เอามัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย
ที่คิริโกะ
อืมไม่สวยแล้วเปลี่ยนตัวไล่คีมึงไปข้างหลังเลย
ว้า
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ตรงนี้ติดแทงแล้วตรงนี้ติดแทงแล้วมึงต้องไปตรงนู้นก่อน
มันมี pocket อะแบบ no way I can heal him อะ
bro
โอ้ bro อุ้ยตังขอโทษ
โอ้ย
ไม่เอากูคนเดียว
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โหเข้าไม่ทัน
จริง
เราไม่วันโบ กูแตกอยู่นะรีบมา
มึงแตะอยู่กูพยายามรีบไปอยู่
อืมกูแตกอยู่
ไอ้เกนจินี่แบบต้องโดน
กูต้องเสียสติไว้เหี้ยแม่งเยอะ
กู
แล้วว่ะ
สัส
กำลังไปกูกำลังไป
หนึ่งหนึ่งบ้าง
วีโดข้างบน
ไอ้เหี้ยมันเบรกกู
เวดอ1-1เปล่าโอ้ยตังว้ามา
ล้อเล่นล้อเล่น มันมาแล้วมึงเลิกละลานหน่อยได้ไหม
ไป
ซิกมาหนึ่งอะ
ช่วยด้วย
วีโดอยู่ข้างบนน่ะตายยังวะ
นี่หนึ่งหนึ่งเบาหนึ่งหนึ่งเบาไม่เกนจิหนึ่ง
มันชุบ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  ดีหนึ่ง
ขอร้องขอร้อง
ขอร้องโบเออ
เมอร์ซี่หนึ่งหนึ่งขอร้อง
มาละหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สวย
ครับ กูหนึ่งกูหนึ่งหยอกหยอก
หนึ่งหนึ่ง
มันเปลี่ยนละมันเป็นนั่นละเพเซอร์
หนึ่ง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 
หนึ่ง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 
สแปมสแปมวู้ฮู้
เฮ้ยไข่อ่ะ
ซิกมา
ไม่ เลเซอร์
เอาดิ
เฟดข้างหลัง เฮ้ยไม่ทันไปแล้วเจ โอ้โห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 
แทงอยู่เนี่ย
พี่กันจิ๋ว
เออมึง
อ่ะเข้าแทงเข้าแทงเข้าแทง กูกันกูกันกันบล็อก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 
เฮ้ยมันดูดดาบ
กูโดนกันจิ
ตายละ
โอ้โหไม่เป็นไร
อุ้ยสวยบีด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 ไม่บีดไม่บีด
บีบบีบเลยบีบเลย
ครับอยู่ครบเลยนะครับครบองค์ประชุมครับ อ๋อตายละ
เออ
ครบองค์ประชุม
เฮ้ยเจไหวชิว
15เจไหวรอชมรอชม
ไหวชิวดิโอ้โหมันติดในซอก
โอ้ชิลเลยได้อีกประมาณ10รอบอ่ะจริง
อืม
ขอบคุณครับสำหรับเลท
ๆอ่ะขอบกูแทนแล้วไอ้ตังกำลังเหม่ออยู่
ฮะ
ตังขาดที
ไม่เล่นแล้วปะ ยิงง่
ยังไง
วงเหรอ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
ขอบคุณครับผม นินสต็อป
หมัดลิงแรงที่สุด
โอเวอร์วอช
ทุบ อย่าให้มันทุบ อย่าให้มันทุบโอ้ I'm backing a bit backing a bit
จะถอยยังอ่ะ
มันได้อะเจแต่ว่ามันก็เหมือนไม่ได้อะ
ถ้าได้กูจะได้เดินไป
มันก็เหมือนได้อะแต่มันก็เหมือนไม่ได้อะโบ
เฮ้ยโหอันติไม่ดีเลยเพื่อนไม่ได้ใช้
ไอก็แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันได้หรือไม่ได้
ตาย
อุ้ย
โอ้มันแรงเกินไปอะดิ
โทษโทษโทษ กูพลาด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  แบบตอนแรกมันได้แล้วมันก็เฮ้ยเจติดตัวมึง
อืม
มันชูบมันชูบ
มึงเก็บโดดไว้หนีดีว่างเดียวใช่ป่ะเจ
เออ โอ้โหโอ้โหตังอย่างนี้ตายดีกว่า
เจ God's work right now I'm dying I'm dying brother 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 โอ้โหไม่ได้ละตาย
เออมันดันสุดเลย
อืม
อืมอืมอืม
โอเคผมมาทำอะไร
มาแตะไง
สวัสดีครับ
โอ้ไม
ขอบคุณครับ
่
มาแตะแตะ ศูนย์อะศูนย์
เข้าอะโบ
แล้วยังไงคือถ้าเราดันถึงแล้วก็ต้องเล่นอีกเหรอ
เออใช่เจพูดเลยพูดออกมา
อืม
ไปไปวิ
อันแน่เจอหินผมซะด้วยไม่เห็นเลยว่ะ
ยังไงยังไงสิ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เจอเกนจิตัวหนึ่ง ไมล่าตัวหนึ่งไม่เห็นมีอ๋อมันเล่นที่นี่เจเทเซอร์หนึ่งสวย
อืม
เฮ้ย ทำไมคุณทำกับผมอย่างนี้ กูดันนะ
อืมอืมกูดันให้รถอะไปเลยไปเลย
อุ้ยสวยตังโคตรเท่ตังกูโดนไอ้นี่ติดอยู่
โอ้เกนจิ ได้ปะ
ได้ซิกมาหนึ่ง
ได้เลยโอ้ยไหลไหลโอเคโอเคคุ้ม
โด นอีกทีหนึ่งขอร้องเอาพี่พี่เอาหน่อย
คุ้มที่โดด
อืม
เหมือนมีไมล่า
ไปเลยไปเลยกูดันอยู่กูดันอยู่
อ่าเพื่อนดอกไปแล้ว
ไปเจเดี๋ยวดันเองไปดัก
ขวามา อืมไม่ตาย มีพ็อกเก็ต
โอ้ยมันมุ่งมันมุ่ง
อ๋อโห
มุ่งหน้าสู่สังเวียน
กูหายไปเลยจ้า
สังเวียนกูไม่ถึงกูตายแล้ว
เนี่ยพุ่งใส่แปร
ผมตายแล้วพี่ พี่ไม่ตายแล้วพี่
เงา
เฮ้ย เกือบโดน
DPS มันหนึ่งหลวงอะโหดสัตว์โอ้
เอ้า
โอ้โห
มึงตบหน้ากูเอ้ยยังย่อใส่กูด้วย
เอา <laughs> อ้าว
ดิบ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 
โดนทีแบ็กเหรอ
ดิบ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 กูสแปมดิฟก่อนแล้ว
หลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะไม่ว่ามึงจะโดนลุมสี่หรือ้ลุมห้าโอ้ยเอ้ยดิฟดิฟดิฟ
โอ ย DPS มันโหดจัดจ้า
เดฟตู้แอล เมื่อไหร่ดันได้วะ
ก็กดลิงมา
ว้า
อ๋อไอ้นี่อ่ะ ดึงนะ
ฮีลิ่งยู
ไว้ตั้ง
ไอ้เชี่ยกันจีมาอยู่กู
แทงตายได้
ไอ้เกนจิโอ้โหไม่
แทงตาย
เกนจิมันอยู่หลังรถ
ขอฮิวหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่
ข้างหลังตั้ง
โอเคโอเค
เซเตอร์ขวา มาล่าหนึ่งสวย อยู่ข้างบนน่ะ มาล่าชุบ เมอร์ซี่หนึ่ง
เฮ้ยเมอร์ซี่ดิเมอร์ซี่
สวยครับ มาล่าอยู่ซ้าย
อืมดิฟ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 
ดิฟเว้ยดิฟดิฟถึงแหละมั้งไม่รู้ว่ะถ้า Moira ตายนะ
โอ้ย
ตาย
มาล่าตาย
วิป
แทงตาย เลเซอร์หนึ่งเอ้ยอ้าย
โอ้เดเซอร์ผิวอะผิวจัด
เฮ้ยเฮ้ยผมหมุนแล้ว
เดี๋ยวอ้วกแล้ว <chuckles> บอกแล้วดีเพมันโหดมาก
ผมหมุนแล้วโบผมหมุนแล้วโบ เก็บฮิวดีกว่าเฮียเห็นมึงนะ เห็นมึงเหนือกูเสียใจ
อืมฮึ
ไป
เจโชว์เขาไป
ผมพาคุณไปเอง
ที่คุณซุ่มซ้อมมา58 ปี
คุณเจเลือดบอดมีความหมายนะเว้ยคุณ
จริง
อืม
ฆ่าไม่หมด คุณ
อ๋อ
เมอร์ซี่คุณเมอร์ซี่เมอร์ซี่
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครดันรถเลย
คุณ
ไม่ได้แล้วดันไม่ได้
ผมเองผมเอง ไปเลยทุกคน โอ้ย <chuckles> โอ้ย
เอาดิเอาดิ
ก็อย่าให้โลแตกไอ้เหี้ย ใครมาใครมามั่งอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครมาทั้งนั้นอ่ะมีแต่คนพีค
เออ
มาแล้วไปซ้ายกันไปซ้ายกัน
Fall back fall back ว้า
กูทำอะไรของกู
เฮ้ย
ไม่รู้ผมไม่รู้คุณทำอะไรของคุณน่ะ เฮ้ยเจมส์ไปหามึง
โอ้คุณเจ เฮ้ยผมไม่น่าอันติสองเลย
อะไรคุณ
sorry
มันชุบมันชุบมันจะชุบ
เฮ้ยมันไปไหนหมดแล้ววะ นี่ Tracer ไม่ไหวอะ <chuckles> เอาเลยเจ
ให้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูว่าจบนี้ต้องไปแบบไปเออ
หรือท้อเหรอ
เทเซอร์อยู่ข้างหลัง
คุณเห็นหมุนหัวกูบ้างเมื่อกี้
เมาอะ
เทเซอร์อยู่ข้างหลังเลย
แบบยังเมาอะ
คุณก็ไปดีฟเขาดิ
เฮ้ยมันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งทั้งคู่อะดิ
หรือคุณกลัว หรือคุณกลัวอย่างนี้ดีกว่า
เออกูกลัวก็ได้ที
มันวิดีโอเจ มันโกงแล้วคนหนึ่ง อืมกูไม่เอาออกหรอกนะไอ้ห่า
โอ้ยมันหิวไม่ถึงเด้อ
ไม่เป็นไรกูมีไอ้นี้ขวด
ฮิวพีก่อน โอ้โดนวีโดยิงแน่เลยมัน
ขวดดันแทงอยู่
วิดีโออยู่ไหนอะ
มีเรื่องอยู่ข้างในสุด
อ๋ออยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเดี๋ยวกูปิดเหมือนเดิม กลัวโลกค้างไว้ตรงนั้นเลยนะ
ก็เจอก็แล้วแต่
โอเคมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ว้า ว ถอยไหมทีมอุ้ยสวนเนาะ
แทงตายได้แทงตายได้
คนเดียวนี่แหละไอ้เหี้ย
แทงตายได้จริง
ครับพี่ ตายพี่
ชุบชุบชุบ
โอ้วิดีโอ วิดีโอวิดีโอวิดีโอเฮ้ยหัวหมูอีกแล้ว
วิโดวิโดวิโด เฮ้ยกดผิด วิโดอยู่ข้างบน
เฮ้ยพีไปฮิวไม่ทัน
ไม่เป็นไรผมอยู่โอ้
โอ้เพื่อนตายหมดเลย
โดนมาซี่ยิง เมอร์ซี่ยิง
มัวแต่ไปยุ่งกับ Widow โอ้
อยู่ Respect Widow
มันเล่นลิง
ได้ครับพี่ผมเล่นลิงมั่ง
เออเออเออ
หลังเข้า อืมหนึ่งสวยครับพี่ เอไอมาล่าสวย อุ้ยอ้าว
สวย
เฮ้ยโอ้โหของจริงดีเจละเมา
แบบไม่ตั้งใจ
<laughs>
นี่มาดิ
เออดีเฟสเราของจริง
มาดิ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 
ของจริง
มาดิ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 
เออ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 
เรามาเก็บหมดนะอย่างเงี้ยเรามาเก็บหมดนะเรามาเก็บหมด้นะ
โอ หลังแหกเฮ้ยดันรถหน่อย
เอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย
สวย
อืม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 
อืมแมตช์แจ้งเกิดพี่เจแล้ว
อืม40
อื
<laughs>
จ้ะครับผม
ม เฮีย
เฮียวิดีโอเอ้ยเทเซอร์ก็40ไอ้สัตว์เอาพี่
มอยล่าไม่ฮิว <laughs> เพื่อผมหลอกรับลง ลงแน่
เอาลิงเหมือนกันโบ ลูซิโอลิง แม็กคีไม่มีเทเซอร์แล้ว
ๆเฮ้ย
จิงจิ ลิงหนึ่ง ลิงหนึ่งของจริง กูหลบอยู่ sorry โดนเยอะเกิน
โอ้โห sorry โอ้ยไม่ตาย ว้าว
ไม่พอแบงค์เลยวะ
เฮ้ย
ลิงตาย
เฮ้ยลิงตายแล้วอย่างนี้ต้องใส่ไหม
ครับพี่ครับพี่ไหนครับพี่โอตายครับพี่ จีครับพี่จีหนึ่งครับพี่จีพุ่งมาแล้วพี่สวยครับพี่
สวย
ทางคอสเวิร์ก
เดี๋ยวซ้ายมันเอาอันนี้มา ก็ค้ำได้อยู่ดิ
ว่า ทำขอบนะเดี๋ยวโดนกดหัว อุ้ยลูโซผักอุ้ยดีว่าตก
อุ้ยมันเอากูว่า
กูน่าตายว่ะตายครับตายครับ
โอ้ย
สวย
สวยครับพี่
โอ้ยสวยครับพี่ เฮียเมื่อกี้มันยิงกูโบงโบงฮ่าฮ่าลงไม่ขึ้น
<chuckles> วง
ครับผมลงแล้วลงเลยอะลงยาว
<chuckles> จบ <chuckles> ลงแล้วลงเลย
มึงไปเคลียร์ห้องซ้ายเดี๋ยวกูดันรถ
กินเปล่าๆยังได้เลย <chuckles>
มึงปิงให้เพื่อน
ไปเรียนด้วย
มึงปิงเพื่อนไป แล้วกูดันรถ อุ้ยเชีย
โอ้ย
เอ้ย
นะมันแคมป์หน้าบ้านแน่เลยใช่
อะไรครับเนี่ย
เอาไงดีอะโบไปซ้ายนะ
เออไปซ้ายไปซ้าย
จะตามกูเหรอ กูบล็อกหลังนะกูบล็อกหลัง หลังได้ไวล่าหนึ่ง
ไม่ได้ลูโซตาย
โอหนึ่ง
อืมไม่มีเฟส
จีแรมอยู่จีแรมอยู่
ริปเปอร์ริปเปอร์
หนึ่งกูตายได้ แรมหนึ่งแรมหนึ่ง
ริปเปอร์หนึ่งริปเปอร์หนึ่ง
แรมตายริปเปิลหนึ่ง
ตาย
ตายไปแคมป์นะเอ้ยไปบล็อกนะข้างหน้า
โอ้สบายสบายทีมแบก
โบโบโบ โบยเพิ่งทีมแบกโบกูเลือดเหลือ50
นั่นอยู่กูก่อนอยู่กูก่อน
ลูโซ่ไปหนึ่งตาย
สามสามสาม โอเคจีจีเฮ้ยแมทแจ้งเกิดน้องเจ กับน้องพี
แมตช์แจ้งเกินครับ
เอ้ย
เฮ้ย
เอาวะ For Glory and Honor พาซ่า
ดีเฟนส์ ฝั่งนู้นนี่ตีร้อนอยู่นะเนี่ย
จีจีก็มาเอาจี
<chuckles> มา มาอีกแล้ว
โอ้ย
บ้านเราเลี้ยงกิน
แซ่บอีกแล้วเรามาแซ่บอีกแล้ว
กินกิน
กูให้โดนกูให้โดน อุ้ยอันนี้ใครเนี่ย แปลกๆวะ โอ้โหไม่รู้
พูดเยอะเจพูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะ
อ่าไม่รู้เป็นคน
คนเราพลาดกันได้เจคนเราพลาดกันได้
เออใช่ใช่
<chuckles>
อย่าล้มนะอย่าล้มนะเดี๋ยวกูซ้ำ
มันน่า